ดัดี้แบะดดดี้แบร์ัดดี้แบร์เล็กดดดี้แบร์โครอ่ะใช่พูดอันดดดี้แบร์โครอันนั้นบ่อยบ่อย Huh, man. Hmm, nanti Daddy, Daddy Bear, nanti Barek. งั้นมันมามีแบร์ลูกมามามีแบร์โรสโอมามีมามีน็อตเกิลแบร์มามีแบร์ลูกบิ๊กบิ๊กมามีแบร์นี่มันแดดดี้นี่มามีมามีแบร์อย่างนี มีแบะเฟสเชนมะเชนมันมีแบะเฟสมานั่นเนี่ยอ่ะมามีแบะเฟสน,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 นี้มันมันนี้มามีแบะมามีแบะโค้ด Okay, any boy, any girl. Man. Where is boy? Where is a boy? Where? Boy bear? Boy bear face. I need a boy. Boy. Boy bear. me boy bear. Uh, boy belly. Boy belly. Boy. Bear leg. boy. Too small. นี่ไงบอยแบล็กบอยแบนดีแบนเออบอยโคสบอยบอยโคสบอยโครสแบนเอออันนั้นดัดีดดีแบล็กอันนี้เกิลโคสเนี่ยเกิลโคสงานไงบอยโครสบอยนมีทูสมอลทูสมอลบอยบอยบอยโครส เชนเออนั่นแหละพูดแตาอืาอล้วอันนี้มันมามี่แบร์มามี่แบโครสมามี่แบนักเกิลแบลูกเออนั่นแหละมามี่แบร์